ประเด็นที่เป็นข่าว หลักมา 2 วันก็คือเรื่องของโรงโม่หินนะครับคุณภาสพลก็ลงไปในพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะโรงโม่หินที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นเทไปที่ประเด็นนี้นะฮะเพราะดูเป็นประเด็นที่ร้อนแรงกว่าประเด็นอื่นนะครับเราไปที่คุณภาสพลโตหอมบุตรนะครับ
อา ครับ
หนึ่งในความขัดแย้งและปมสังหารนายวรยุทธ์สังหลังผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางก่อนคนร้ายจะจ่อยิงศีรษะทุกคนในบ้านจนมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 8 คนบาดเจ็บอีก 3 รายนายสุรชาติบ้านนบกำนันตำบลบ้านกลางให้ข้อมูลว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผู้ใหญ่วรยุทธ์สังหลังกับนายเชษฐนัยถิ่นพังงาได้ไปที่กรมศิลปากรในกรุงเทพเพื่อยื่นหนังสือเรื่องคณะกรรมการตำบลไม่ยอมรับการขุดพบวัตถุโบราณพบลูกปัดหินว่าไม่มีจริงโดยอ้างว่ากลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลบ้านกลางที่มีนายสถิตยอดพิจิตรเป็นประธานกลุ่มวัตถุโบราณอาจจะถูกนำมาจากที่อื่นจนบัดนี้ยังไม่ได้รับคำตอบจากกรมศิลปากรผู้ใหญ่วรยุทธ์กับนายเชษฐนัยจึงไปยื่นเรื่องที่ศาลปกครองต่อเพื่อให้คุ้มครองชั่วคราวคือให้เปิดสัมปทานไปก่อนแต่เรื่องก็เงียบส่วนมูลเหตุการเสียชีวิตแม้ว่าจะมีหลายประเด็นกำนันสุรชาติมองว่านายเชษฐนัยได้ให้ผู้ใหญ่วรยุทธ์มาไกล่เกลี่ยแกนนำผู้คัดค้านเพื่อซื้อที่ดินที่ติดกับภูเขาที่ได้รับประธานบัตรของผู้คัดค้านอีกหนึ่งคนเรื่องนี้แม้ว่าผู้ใหญ่วรยุทธ์จะทำสำเร็จแต่ก็ไปติดที่หน่วยงานรัฐที่ยังไม่ให้คำตอบจุดนี้เองน่าจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือไม่เพราะมีการนำเงินลงมาใช้จ่ายในเรื่องนี้มากหลากหลายล้านบาท
คือนิสัยของผู้ใหญ่วรยุทธ์เนี่ยเขาเป็นคน
โผงผางครับพูดฉะฉานโผงผางนะครับไม่เกรงใจใคร ครับมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ และก็ไม่ยอมคุณด้วยครับ เบื้องหลังลึกๆลงไปเราไม่รู้ว่าแกทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับเพราะว่าแกเดินทางบ่อยนะครับ ผมว่าให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แล้วกันครับ แต่ โจรนะครับต้องจับไปได้เพราะว่าการสังหารที่เหี้ยมโหด เหลือเกินนะครับเพราะน่าจะถ้าแค้นน่าจะฆ่าแต่เฉพาะผู้ใหญ่วรยุทธ์นี่ไปฆ่าผู้หญิงและเด็กผมว่าไม่ยุติธรรมไม่มีโจรที่ไม่มีมนุษยธรรมเลยครับ ผมตั้งข้อสังเกตไม่ถูกนะครับผม ไม่กล้าฟันธงว่า ผิดจากประเด็นไหนนะครับถูกฆ่าจากประเด็นไหนผมไม่กล้าฟันธงครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจถ้ำเขาโนราที่พบภาพเขียนสีดึกดำบรรพ์ และนี่เป็นหนึ่งในภาพเขียนสีที่พบถูกทำลายโดยการใช้ของแข็งขีดขูด
ตรงนี้ถ้ำอะไรครับ
ทำเข้าโนราครับ ครับผม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นภาพเขียนสีเหรอ
ที่เห็น ครับปราบเจียนซี่โรยทุกทำลายตัวนั้น
ใครทำลายอ่ะ
ก็ไม่จับเหมือนกันครับว่าใครทำลาย
อันนี้คือร่องรอยของการทำลายอ่ะ
ครับร่องรอยของการทำลายไม่รู้เอากองแข้งประเภทหินมาอะไรมาขุด ครับนี่มีทำลายจุดหนึ่งตัวไอ้ตรงนี้ก็กรมศิลป์ได้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเอาลึกกัน ครับ
บริเวณเขาโนราแห่งนี้หน่วยงานรัฐได้ขึ้นป้ายระบุว่าเป็นแหล่งโบราณคดี ที่มีการค้นพบภาพเขียนสีกระดูกสัตว์เปลือกหอยซึ่งอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ถัดมาคือเขาเหล็กไฟ ด้านในมีอุโมงค์เดินไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้จุดนี้เองมีการขุดพบวัตถุโบราณเช่นเดียวกัน
เขาถ้ำเหล็กไฟเขานี้นะครับเป็นหนึ่งในสองเขาที่ผู้ประกอบการโรงงานโม่หินนั้นสัมปทานได้แต่เมื่อเกือบ2 ปีที่ผ่านมามีการมาขุดพบลูกปัดหินโบราณและภาชนะดินเผาโบราณที่นี่จึงถูกระงับการก่อสร้างโรงงานโม่หินครับ
ชาวบ้านบอกว่าเขาโนรากับเขาเหล็กไฟสองลูกนี้อยู่ในเขตประธานบัตรของผู้ประกอบการซึ่งถ้ามีการดำเนินการต่อสร้างโรงโม่หินก็จะมีการระเบิดภูเขาทั้งสองลูก
วันที่มาขุดพบเนี่ย ผู้ใหญ่มาผู้ประกอบการก็มาทางอำเภอก็มาคือมากันหลายหน่วยงานด้วยครับ ทางข้าราชการก็มาเยอะ ครับ การคัดค้านของผู้ใหญ่มันไม่เชิงคัดค้านนะเป็นเพียงแค่ว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเมื่อก่อน ก็ไม่เห็นเข้ามาก้าวก่ายเพิ่งมาช่วงหลังครับ ก็ เกี่ยวกับการสร้างโรงโม่ ก็เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยจะ ยังไงเข้ามายุ่งเกี่ยวเท่าไหร่ ครับก็การขึ้นทะเบียนก็เกิดจากจุดนี้ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เชิญ หน่วยงานมาหน่วยงานกรมศิลป์นะครับมาขุดพบ ก็เลยเป็นการขึ้นทะเบียน ครับ เอกสารปลอมเหรอครับ การปลอมแปลงตอนขอประธานบัตร อันนั้น เริ่มแรกผมก็ไม่ทราบข้อมูลเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอรู้บ้างว่ามีการปลอมแปลงเอกสารครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงโม่ตรังภูทองมีนายนรินทร์เก่งธนทรัพย์เป็นเจ้าของเดิมเป็นผู้ยื่นประธานบัตรเพียงเจ้าเดียวต่อมามีนายเชษฐนัยถิ่นพังงากับนายวรยุทธ์สังหลังได้ไปขอถือหุ้นกับห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงโม่ตรังภูทองโดยได้ไปจดทะเบียนตั้งเป็นบริษัทอ่าวลึกศิลาทองถือหุ้นคนละครึ่ง ทั้งสองบริษัทนี้จะมอบหมายให้ผู้ใหญ่วรยุทธ์สังหลังเป็นผู้ประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงชาวบ้านที่คัดค้านจุดนี้เองทำให้ผู้ใหญ่วรยุทธ์มีฐานะดีขึ้นจนผิดหูผิดตาภายในระยะเวลาไม่เกิน 5 ปี เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตรเนชั่นทีวีรายงาน